สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวอร่อยแบบบ้านๆ วันนี้มาในเมนูที่มีความเผ็ดร้อนค่ะ ก็คือหมูเด้งผัดฉ่าค่ะ เป็นอะไรที่ง่ายมากๆนะคะ หมูเด้งทำต้มจืดได้แล้วนะคะ ยังเอามาทำผัดฉ่าแล้วก็อร่อยอีกด้วยค่ะ ไปค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันค่ะ วัตถุดิบอย่างแรกก็คือใบโหระพาค่ะ ตามมาด้วยพริกชี้ฟ้า แล้วก็พริกแดงจินดาใบมะกรูด แล้วก็พริกไทยอ่อนค่ะ พริกชี้ฟ้าอันนี้เราจะใช้เป็นสีส้มหรือว่าสีเหลืองนะคะ ไม่แน่ใจ ค่ะ ต่อไปก็คือกระชายค่ะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เดี๋ยวเราก็มาหั่นนะคะ ให้พริกไทยอ่อนนะคะ เป็นชิ้นเป็นท่อนๆ แล้วก็ตามด้วยพริกชี้ฟ้าสีเหลือง แล้วก็ตามด้วยพริกแดงจินดาค่ะ เครื่องที่เราจะนำมาผัดก่อนนะคะ ก็คือกระเทียมแล้วก็พริกแดงจินดานะคะ ตำให้ละเอียดค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบต่อไปค่ะ ก็คือหมูเด้งค่ะ จะใช้วันนี้เลย1ถุงนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะใช้กรรไกรค่ะ ตัดตรงปลายก้นเขานะคะ มาดูขั้นตอนต่อไปค่ะ ให้เราตั้งกระทะใส่น้ำลงไป น้ำก็เริ่มร้อนแล้วนะคะ ออกจะเดือดแบบเบาๆค่ะ เราก็บีบหมูเด้งลงไปค่ะ ขั้นตอนนี้ค่ะ เราจะต้ม เราจะลวกหมูเด้งให้เขาสุกก่อนค่ะ เราจะใช้เวลาในการต้มนะคะ ทั้งหมดประมาณ 5-10 นาทีค่ะ แต่ 5 เนี่ยก็น่าจะสุกแล้ว แต่เพื่อความชัวร์ 10 ก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็นำขึ้นมาสะเด็ดน้ำนะคะ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนของการผัดกันเลยค่ะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อย แล้วก็ใส่พริกกับกระเทียมลงไปค่ะ ขั้นตอนนี้เราจะผัดให้หอมก่อนค่ะ ขั้นตอนต่อไปใส่หมูเด้งลงไปค่ะ แล้วก็ทำการผัดต่อค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราจะใส่เป็นน้ำเปล่าหรือว่าน้ำล้างครกก็ได้ค่ะ ผัดไปสักแป๊บหนึ่งค่ะ เราก็จะทำการปรุงรสชาติ อย่างแรกก็คือซอสหอย อย่างที่สองก็คือซีอิ๊วขาว อย่างที่สามก็คือซอสปรุงรสค่ะ แล้วก็ตามมาด้วยน้ำตาลทราย แต่ถ้าใครที่ชอบผงปรุงนะคะ แล้วก็ผงชูสามารถใส่ได้เลยค่ะในขั้นตอนนี้ค่ะ ค่ะจากนั้นนะคะพริกแล้วก็ ใบมะกรูด พริกไทยอ่อนกระชายใส่ลงไป แล้วเราก็ผัดต่อค่ะผัดคลุกเคล้าให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันค่ะ จากนั้นค่ะสุดท้ายเราจะใส่ความหอมลงไปก็คือใบโหระพาค่ะ ก็ผัดไปสักแป๊บหนึ่งค่ะ ผัดแค่พอใบโหระพาสลดลงไปเท่านั้น จากนั้นเราก็ทำการปิดแก๊สค่ะ ขั้นตอนต่อไปค่ะเราไปจัดเสิร์ฟกันค่ะ ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะกับเมนูหมูเด้งผัดฉ่าค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆชมคลิปจบเรียบร้อยแล้วหมูเด้งผัดฉ่าในรูปแบบของช่องอร่อยแบบบ้านๆค่ะก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบคลิปนี้นะคะและถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้แล้วก็เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe กดติดตามหรือกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดทุกคลิปค่ะสำหรับวันนี้ต้องไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ